สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราก็มา pick a card นะคะหรือเลือกหินนะคะเป็นหินที่เป็นเสริมพลังงานนะคะหินมงคลด้วยนะวันนี้หัวข้อของเราก็คือว่าข้อความจากจักรวาลถึงคุณนะตอนนี้อะไรบ้างที่คุณควรรู้เป็น message จากจักรวาล The Universe นะคะกำลังส่งสื่ออะไรสารอะไรถึงคุณนะตอนนี้ที่คุณได้ชมคลิปนี้อิทธิพลแล้วแต่ว่าไพ่จะบอกนะคะว่าเร็วว่าช้าเนาะวันนี้จะมากับหินสองกองนะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณหินของเรานะคะกองแรกก็ชื่อว่า คุณหินลาลิมานะคะไม่รู้จะเรียกชื่อคุณหินน้องหินแต่ขอเรียกว่าเป็น หินที่มีความหินทุกชนิดหินทุกตัวเป็นพลังงานเสริมนะคะดังนั้น ช่วงเวลานี้หมอโบจะโพสต์บ่อยเพราะว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะหมอโบก็อยู่ที่ไทยนะคะแล้วก็จะอยู่ประมาณ3เดือนดังนั้นช่วงที่อยู่นะคะก็คือ ตัวนี้จะเป็นที่หมอโบสะสมไว้นะคะแล้วก็นำออกมาบางตัวมีแค่1เส้น2เส้นนะคะใครที่อยากจะเป็นเจ้าของก็สามารถ CF ได้ที่แฟนเพจเท่านั้นนะคะหรือบางตัวถ้าไม่ได้โพสต์แสดงว่ามีคนรับไปแล้วนะคะ โอเค วันนี้มี2กองกองที่1ลาลิมานะคะกองนี้คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างลาลิมานะคะเกี่ยวกับหินความรักนะคะตัวนี้จะเป็นพรีเมียมนะคะ อันนี้น่าจะเป็น10มิลนะคะหรือ 10.5 นี่แหละเดี๋ยวจะเช็คอีกทีแล้วก็โพสรายละเอียดนะคะโอเคหินตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าหินตามหารักแท้แล้วมีเส้นเดียวด้วยนะคะสวยมากนะคะลายเขาจะเป็นลายอย่างนี้ตัวจริงสวยมากแต่หมอโบทำคลิปตอนกลางคืนนะคะหินตามหารักแท้นะคะแล้วก็ชื่อเพราะมากชื่อว่าลาลิมานะคะตัวนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะคะและก็กับตัวคุณเองด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นแบบ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะกับความรักหรือว่าคนรอบข้างด้วยช่วยให้คุณสามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็รับรู้ถึงความรู้สึกนะคะไม่ว่าจะเป็นลบเป็นบวกหรืออะไรก็ตามแล้วก็ อะไรก็ตามที่ไม่ดีอะนะคะก็ช่วยขจัดปัญหานะคะ ได้อย่างดีมากในเรื่องของการขับความรู้สึกด้านลบนะคะลาลิมาเป็นหินที่ดีในเรื่องของการหาคู่ชีวิตนะคะช่วยให้รักษาปัญหาทางใจไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขหรือว่าความกลัว ทางด้านความเจ็บปวดในเรื่องของความรักนะคะหรือความสัมพันธ์ในอดีตใครที่มีแบบ ปมมีอดีตอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่กล้า move on หรือสายโสดนี่จะเหมาะมากๆเลยเป็นหินตามหารักแท้นะคะแล้วมีเส้นเดียวด้วย ใครได้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ แล้วหินทุกเส้นที่หมอโบเอามาโพสต์หมอโบจะ โพสต์รายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ คนที่รับไปหมอโบจะร้อยให้เส้นต่อเส้นตามขนาดของแขนของคุณ แล้วก็รวมถึงนะคะทำการนะคะล้างแล้วก็โปรแกรมพลังงานหินให้ทุกเส้นเลยกับมือของหมอโบเองนะคะ เอาละค่ะลาลิมานะคะ ใครสนใจก็ไปติดตามได้หรือว่า อ่านรายละเอียดได้นะคะ ตัวนี้นะคะยังมีความรู้สึก ไม่ใช่มีความรู้สึกช่วยในเรื่องของการลดความกลัวเสร็จแล้ว ยังไม่พอยังช่วยคุณรู้สึกนะคะ บางคนจะรู้สึกกลัวหมอกลัวพยาบาล กลัวการแบบฉีดยากลัวการผ่าตัด ตัวนี้จะดีมากๆนะคะ <laughs> ใครที่จะไปผ่าตัดหรือว่าทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย จะช่วยในเรื่องของลดความกลัวทำให้เรารู้สึกนะคะ อย่างเช่นการสื่อสารก็จะชัดเจนแล้วก็มั่นใจนะคะ ต่อการ ใช้ชีวิตด้วยนะคะ แล้วหินตัวนี้ยังเหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณแม่หลังคลอดด้วยบรรเทาการซึมเศร้าหลังคลอดนะคะเบบี้บลูอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบฮิตฮิตกันนะคะ หรือว่ามารดาใหม่ โอเคนะคะ ก็เสิร์ชดูข้อมูลกันได้นะคะ ตัวที่2นะคะ มาดูตัวที่2คืออะไร สีเขียวเหนียวซับเนาะ มาดูนะคะ นี่น่าจะมีประมาณ3เส้น มีเส้นอย่างนี้2แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะเป็นเส้นใหญ่นะคะ นี่น่าจะมีประมาณ3เส้นนะคะ ในที่หมอโบมีทั้งหมด โอเคค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าหิน Green Epidote นะคะ Green Epidote in Quartz นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกรดที่แบบมี1วงที่จะเป็นเกรดของพรีเมียร์อีก2วงจะเป็นเกรด AAA นะคะ ดังนั้นนะคะ หินตัวนี้ ความเชื่อก็คือว่าเป็นหินแห่งการดึงดูดสิ่งดีๆต่างๆนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มแรงดึงดูดนะคะ ที่มีอยู่ตามธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นผู้คนสถานการณ์หรือว่าความตั้งใจของเรานะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความรักความเอื้ออาทรนะคะหินตัวนี้นะคะ หากคุณกำลังดิ้นรนนะคะ กับความคิดเชิงลบ หรือว่าเจอสถานการณ์ที่เชิงลบอยู่ จะมี เหมือนแบบมีพลังบางอย่างช่วยให้เราเนี่ยนะคะเร่งสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็มันถึงจุดพลิกของชีวิตและทำให้ดีขึ้นได้อย่างเงี้ยมีประโยชน์ในเรื่องของการเอาชนะ ด้วยนะคะ แม้ว่าจะเป็นเอาชนะนิสัยเชิงลบพลังงานด้านลบ หรือว่าความสิ้นหวังในรูปแบบต่างๆ ก็ตามที่มาในลักษณะของทำลายล้าง หินตัวนี้จะเป็นแบบ แกนกลางของอารมณ์นะคะ ที่ซับซ้อนมากๆ แล้วก็ช่วยบำบัดช่วยเยียวยาด้วยนะคะ แล้วก็ รวมไปถึงนะคะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น ถ้าใครที่เจอการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันอย่างเงี้ยหินตัวนี้จะเหมาะมากในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างฉับพลัน แล้วก็ช่วยให้ความรู้สึกแย่ๆหรือว่าสิ้นหวังเนี่ยนะคะ มันแบบบรรเทาเบาบางได้ แล้วก็อยู่กับความจริงในปัจจุบันได้นะคะ เป็นหินอีกหนึ่งตัวในเรื่องของการ ทำให้เรามีแรงกระปี้กระเป๋าแล้วก็ความกระตือรือร้นนะคะแล้วก็ความรู้สึกเต็มใจ นะคะที่ไล่ตามความฝันของคุณ อีกในทางกลับกันหินตัวนี้นะคะจะดีมากๆในเรื่องของ สภาวะนะคะอันนี้ถ้าเป็นแบบทางกายภาพเขาก็จะบอกว่าเป็นแบบเกี่ยวกับเนื้องอกเกี่ยวกับซีสต์หรือว่าอาการนะคะที่เกี่ยวกับการสลายการอุดตันนะคะหรือว่าช่วยในเรื่องของทำให้ผิวเนี่ยอ่อนนุ่ม นะคะหรือว่าผิวที่ขาดน้ำนะคะตัวนี้ต้องไปเสิร์ชหาข้อมูลนะคะใช้วิจารณญาณด้วยนะคะโอเคตัวนี้จึ้งมากในเรื่องของรับมือกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตนะคะของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างฉับพลัน โอเคนะคะตัวนี้ชื่อว่า Epidote in Quartz นะคะเนาะโอเคขอโทษที่คุยนานนะคะกองที่1กองที่2ทีนี้เราไปดูกันเลยนะคะเพราะว่าหลังจากนี้ไปหมอโบจะโพสต์เป็นรูปภาพนะคะใครสนใจก็คือไป CF ใต้รูปเท่านั้นนะคะ โอเค คนที่เลือกกองที่1เดี๋ยวสิ จะใช้เด็กนี้ให้ก่อนนะคะ ข้อความจากจักรวาลถึงคุณ1ใบ1ใบเอาคนละ1ใบไปก่อนนะคะ มาดูว่า มีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าจะใช้เด็กนี้ให้ แล้วก็เด็กนี้ให้นะคะ มาดูสำหรับคนที่เลือกลาลิมานะคะกองที่1เนาะ ลาลิมา ข้อความจากจักรวาลถึงคุณตอนนี้ พลังงานลาลิมาว้าว Six of Wands ค่ะ คุณมากเลยเหมือนเคยทำคลิปไปแล้วอันนี้ Six of Wands คนที่เลือกกองที่1พลังงานขึ้นมาโดดเด่น Six of Wands เป็น energy แห่งความแบบความชนะชัยชนะความสำเร็จนะคะ The Victory Card อีกหนึ่งใบ นะคะ Seven of Pentacles คุณกำลังรอคอยความสำเร็จรอคอยการเก็บเกี่ยวอะไรบางอย่างนะคะผลลัพธ์ที่ดีอย่างเงี้ยสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Prince of Wands ขึ้นมาพลังงาน positive มาก King of Wands โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานความปังความจึ้งในเรื่องของหน้าที่การงานดูสิ หนึ่งคทามาบางคนเพิ่งได้รับโอกาสที่ดีมากๆในเรื่องของการงานมาหรือคุณกำลังจะทำโอกาสที่คุณได้รับมานะคะด้วยความสามารถศักยภาพของคุณต่างๆนานาคุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะในช่วงในจังหวะนี้เนาะมีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกคุณตอนนี้ ไฮไลท์ด่วนไฮไลท์ Ten of Wands ความเป็นแบบ มี inner ของความมีเป็นผู้นำสูง นะคะ โดยเฉพาะใครที่เข้ามาชมในช่วงเวลานี้ คุณบางคนหลายท่านนะคะทำธุรกิจส่วนตัว หลายท่านเนี่ยมีความรับผิดชอบสูงในลักษณะของความเป็นผู้นำ ผู้นำครอบครัว ผู้นำในเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะ บางคนบางท่านมีความรู้สึกจิตตกนะในช่วงนี้ มีความภาวะพะวงนะคะทำให้คุณรู้สึกกระสับกระส่ายสับสนนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ากล้ากล้ากลัวๆกับบางเรื่อง บางคนติดอยู่ใน comfort zone ไม่กล้าแก้ไขปัญหา แต่คุณกำลังจะแบบตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณยังไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณหรือทางเลือกของคุณมันคืออะไร ดังนั้นเหมือนคุณคลำหาทางอะไรบางอย่างอยู่ คุณไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเอง แต่คุณกำลังจะตัดสินใจเลือก สิ่งที่ไพ่บอกขึ้นอย่าใช้อารมณ์นะคะ ให้ใช้เหตุผลในการเลือก หรือว่าการตัดสินใจแล้วก็วางแผนดีๆก่อนที่จะลงมือทำอะไรนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ลาลิมาข้อความจากจักรวาลถึงคุณนะตอนนี้นะคะ ลาลิมาข้อความจากจักรวาลถึงคุณนะตอนนี้ มาดูซิ Manifestation of Light นะคะ แล้วก็คุณได้ใบนี้นะคะ allowing appreciate นะคะ appreciate เดี๋ยวเรามาแปลนะคะว่าอะไรที่คุณควรรู้นะคะ เป็นสารจากจักรวาลถึงคุณนะคะ เพื่อคุณจะได้ไปต่อยอด อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณที่เข้ามาดูณตอนนี้นะคะ มาดูซิ Energy ดีมากเลยนะคะ คุณจะเห็นว่าบางคนนะคะที่กำลัง manifest การทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้สำเร็จนะคะ แล้วก็ เหมือนเป็นมันเป็นแสงสว่าง มันเป็นทางที่ใช่สำหรับคุณ นะคะ แล้วก็ในนี้บอกว่า I see the beautiful in me I grow and develop my inner self in นะคะ harmony ดังนั้นคุณนะได้มองเห็นถึงสิ่งที่สวยงามที่สุดนะคะ ในตัวของคุณที่คุณมี คุณรู้ว่าคุณเป็นคนมีของ คุณรู้ว่าคุณเป็นคนมีคุณสมบัติที่ดีมากๆนะคะ และคุณนะยังเติบโตจิตวิญญาณของคุณภายในรวมไปถึงทุกอย่างนะคะ มันสอดคล้องกันกับ แสงสว่างนะคะ แสงสว่าง อันเนี้ยมันเหมือนการตื่นรู้นะคะ แล้วก็เหมือนคุณรู้ว่า คุณเกิดมาแล้วคุณจะทำอะไร คุณจะใช้ชีวิตในทิศทางไหน เพื่อชีวิตของคุณจะ ไปในทิศทางที่สวยงามนะคะ แล้วคุณนะคะ ก็เป็นอิสระนะคะ จากตัวเองในลักษณะของความคิดลบ คุณเป็นอิสระจากพลังงานด้านลบนะคะ แล้วก็หัวใจของคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ Intelligent shiny and my inner light glow นะคะ ความงามแล้วคุณเนี่ย มีการหลุดพ้นนะคะ จากพันธนาการที่มันด้าน บางคนนะเพิ่งหลุดออกมาจากความทุกข์ได้ ถ้าคุณเจอความทุกข์นะคะ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะ ในเร็วๆนี้ ไม่รู้ว่าในเร็วๆนี้มันคืออะไร มาดูกันสิ ภายใน 6 วัน 6 สัปดาห์ต่อจากนี้ คุณจะมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ที่คุณจะรู้สึกว่าคุณปลดล็อกบางอย่างในชีวิตของคุณได้นะคะพลังงานของดาวเสาร์ช่วงนี้คำว่าดาวเสาร์มันเป็นแบบ hard time แต่มันเป็นการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของจิตวิญญาณและก็ความคิดของคุณ ดังนั้นในช่วง 6 วัน 6 สัปดาห์เลข 6 เป็นพลังงานของดาวศุกร์เป็นเลขที่ดีมากๆนะคะ ดังนั้นภายใน 6 สัปดาห์ 6 วัน 6 เดือนหรือเลข 6 วันที่ 6 นะคะ คุณจะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะค้นพบกับทางออกแล้วก็ความสุขในชีวิตของคุณนะคะ ก่อนที่คุณจะเจอแสงสว่างนี้ คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจกับความสำเร็จของตัวเองมากๆ เรามาดูกันมันคืออะไรนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ guideline ของคุณเพิ่มเติมกับแสงสว่างนี้ Prince of Cup บางคนจะเจอความสามารถพิเศษของตัวเอง Talent ของตัวเองนะคะ ความเป็นแบบอย่างเช่น 1 พรสวรรค์ 2 นะคะ คุณจะเจอแบบ ใครสักคนนะคะ เข้ามา guideline คุณนะคะ หรือบางคนกำลังจะเจอโชคลาภแบบไม่คาดฝัน หรือเรื่องที่มันประหลาดใจหรือปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน 6 วัน 6 สัปดาห์นะคะ มันเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับคุณมากๆเลยนะคะ Five of Swords เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องฉวยโอกาสกับบางเรื่อง ภายใน 6 วัน 6 สัปดาห์นี้จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะของ โชคลาภหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ดีก็มีแบบเหตุการณ์ที่มันมีความโชคดีเกิดขึ้นกับคุณ แล้วทำให้คุณเนี่ย ต้องฉวยโอกาสนะคะ คุณจะต้องฉวยโอกาสกับบางเรื่อง หมอโบรู้สึกแบบนี้ อาจจะเป็นแบบคุณไปตกลงข้อตกลงอะไรบางอย่าง หรือว่าความราบรื่นของคุณ ความสำเร็จของคุณมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก จนคุณไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณได้ นะคะ แต่ทุกอย่างมันจะโอเคมากๆ แล้วมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เนาะ อ่ะทีนี้มาดูใบนี้กันก่อนนะคะ อีกหนึ่งข้อความถึงคุณนะ ใบนี้ขึ้นมาบอกคุณเลยว่าคุณค่าของชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ คุณได้เพิ่มคุณค่าของตัวของคุณเอง แล้วคุณมองเห็นนะคะ คุณค่าของคุณในทุกสิ่งในหรือว่าทุกๆชีวิตนะคะ appreciate ดังนั้นใช้กฎของแรงดึงดูดในเรื่องของการสำนึกรู้คุณนะคะ คุณจงภูมิใจกับสิ่งทุกอย่างที่คุณมี นะคะ คุณค่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีในชีวิตนะคะ ตลอดช่วงเวลาของคุณ คุณจงภูมิใจแล้วก็สำนึกรู้คุณกับมันนะคะ ณ ตอนนี้เลย ว่าจะเป็นความสามารถพิเศษหรือประสบการณ์ในชีวิตที่เคยผ่านมานะคะ นี่จะเป็นสิ่งที่นำพาคุณนะคะ ให้ไปถึงจุดที่คุณมีความสุขมาก นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันคืออะไร เซอร์ไพรส์มีเรื่องใดบ้าง หนึ่งในนั้นเกี่ยวกับงานค่ะ ขอ3ใบ 1 เกี่ยวกับงาน 2 เกี่ยวกับความช่วยเหลือ 3 อันนี้มีอยู่2ลักษณะนะคะ1คือเกี่ยวกับการเงินหรือว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ถ้าเป็นความสัมพันธ์จะเป็นคนธาตุดินธาตุน้ำ เอ้ยไม่ใช่ธาตุดินธาตุไฟนะคะ หรือคือมันโดดเด่นสำหรับงานเงินแล้วก็ความช่วยเหลือนะคะ ในช่วง 6 วัน 6 สัปดาห์นี้นะคะ 6 วัน 6 สัปดาห์วันที่ 6 นะคะ หลังจากที่คุณชมคลิปนี้ ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณชัยชนะ ปาฏิหาริย์ ความสำเร็จ ความไม่คาดฝันที่ดีๆ ได้เกิดขึ้นกับฉัน ฉันสำนึกรู้คุณกับทุกๆสิ่ง ที่กำลังเข้ามา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ สำหรับกล่องที่1 โอเคค่ะ ต่อไปเราไปดูกล่องที่2นะคะ Message จากจักรวาล กองที่2หรือเส้นที่2นี้ค่ะ Epidote in Quartz นะคะ หินแห่งการเปลี่ยนแปลง อย่างฉับพลัน มาดูใช้เด็กนี้ให้นะคะ เปิดใหม่ทุกกล่องเลย ช่วงนี้ ไม่ได้แบกไพ่มาจากนอร์เวย์ <laughs> นะคะ แบกมาไม่ไหว แบกมาแต่หินนะคะ อันนี้มี3เส้นนะคะ เส้นใหญ่1เส้น แล้วก็เส้นขนาดนี้2เส้น ใครจะเป็นเจ้าของนะคะ มาดูซิ มาดูพลังงานของคนกอง2ว่าจักรวาลกำลังส่งอะไรถึงคุณ อ่ะ Two of Pentacles เหมือนตอนนี้ช่วงที่คุณเข้ามาดูมาชมคลิปนี้ คุณน่าจะมีความเหนื่อย กับสถานการณ์ เหนื่อยกับสิ่งที่เจอ เหนื่อยกับการ on on off off ของบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Fool ขึ้นมา บางคนอาจจะเป็นคนเก่าย้อนกลับมาหาคุณหรือเปล่านะคะ Warrior of Pentacle อันนี้คือ Page of Pentacle ขึ้นมา คนที่เข้ามาเลือกกองนี้น่าจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มีความเป็นธาตุดินธาตุลม Queen of Swords นะคะ ว้าว The Sun ขึ้นมา เอาละค่ะ คนที่มาชมมาดูคลิปนี้ตอนนี้คุณน่าจะมีการปรับตัวนะคะ เกิดขึ้น เหมือนมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณก่อนหน้านี้นะคะ คุณได้ตัดสินใจเลือกสิ่งดีๆ หรือว่า มีบางอย่างที่ทำให้คุณ การตัดสินใจของคุณเหมือนคุณเจอสิ่งที่มันเป็นแบบ ความโชคดี ความแบบดวงดีมันเกิดขึ้น แต่ตอนนี้เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าเรายืนอยู่จุดไหนก็ตาม คุณกำลังจะมีการเดินทาง คุณกำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มาดูซิไฮไลท์คืออะไรบ้าง โอ้โห 9เหรียญคือความร่ำรวยค่ะ 9เหรียญคือความร่ำรวย Five of Cups นะคะ ต้องระวังอย่าใช้จ่ายการเงินหรือว่าให้ใครแบบอย่าใช้เงินเกินตัวในสิ่งที่มันไม่จำเป็น อาจจะมีคนมาขอเงินคุณ หรือถ้าคุณเดือดร้อนคุณหมุนเงินอยู่ตอนนี้ ตรงๆเลยจะมีคนใจดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ มีคนใจดีจริงๆด้วยเข้ามานะคะ ในเรื่องของเงิน เห็นพระแม่รัศมีไหม นะคะจะได้รับความช่วยเหลือ ในเรื่องของการเงิน นะคะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะความเมตตาหรืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออาจจะได้โชคลาภนะคะบางคนมีโชคมีลาภเกิดขึ้นบางคนนะคะจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงนะคะ แต่ไฮไลท์ของคุณมันเป็นความสุขความสะดวกสบายนะคะ ในช่วงไหนมาดูซิมีอะไรบ้าง ที่จักรวาลกำลังจะส่งมาหาคุณเลข11ขึ้นมาเลข11เป็นเลขแห่ง นางฟ้านะคะ11วัน11สัปดาห์นะคะจากที่คุณดูคลิปนี้ นะคะบางทีบางคนนะคะพูด จะมีข่าวบางอย่างจะมีคนนำข่าวมาให้หรือบางคนนะคะคำพูดคำจาการเจรจาต่อรองนะคะจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วปุบปับฉับพลันเป็นดาวยูเรนัสหรือว่าเกี่ยวกับนวัตกรรมหรืออะไรต่างๆนานาในช่วงเวลานี้เรือน12ใช่ไหมโอเค ใช่สิ11นะคะ เอาล่ะในช่วงเวลานี้นะคะ11วันวันที่11หรือว่า11สัปดาห์นะคะต่อจากนี้ไป เหมือนคุณนะคะจะ สิ่งที่พูดมาเนี้ยนะคะจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่มันมีในลักษณะของ สิ่งไม่คาดฝัน อย่างเช่นคุณจะได้ข่าวหรือว่าคำพูดของคุณจะได้เงินแบบไม่คาดฝันก็ได้นะคะ และเรือน11จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเพื่อนฝูงด้วย ดังนั้นเพื่อนนะคะก็จะมีอิทธิพลกับคุณด้วยหรือว่าคุณอาจจะได้ข่าวจากเพื่อนก็ได้ทีนี้มาดูต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรถึงคุณใน2เหรียญที่เกิดขึ้น นะคะ Seven of Wands ขึ้นมา บางคนพยายามที่จะปรับตัวนะคะ เพราะว่ามันมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เต็มที่ สักเท่าไหร่คุณอยากจะปรับตัวหรือบางเรื่องนะคะ แต่ว่า คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์ที่ดีคอยนำทางคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ Ten of Swords บางคนเหนื่อยมากนะคะในเรื่องของภาระในเรื่องของสุขภาพหรือว่าบางคนโดนจังๆโดนทำอะไรมาในลักษณะของ toxic มานะคะเพื่อนมีอิทธิพลกับคุณในช่วงเวลานี้จริงๆอันนี้ awake ขึ้นมาเลยนะคะคุณกำลังจะได้รับคำตอบอะไรบางอย่างซึ่งคำตอบนี้จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความช่วยเหลือความสำเร็จความร่ำรวยการเงินด้วยนะคะ แต่บางคนมันมีเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนจะนำข่าวหรือเพื่อนจะเป็นคีย์นะคะจะเป็นกุญแจอะไรบางอย่างทำให้คุณได้รู้ความจริงนะคะเกี่ยวกับการทำอะไรลับหลังก็มีเช่นกันนะคะ ทีนี้มาดูว่าจักรวาลกำลังสื่ออะไรถึงคุณนะคะ จักรวาลกำลังสื่ออะไรถึงคุณ A new opening a new opening ขึ้นมา มาดูซิ คุณอาจจะต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ประตูนะคะ ของคุณปิดแล้วก็คุณเนี่ย มั่นใจว่ามันจะมีโอกาส มั่นใจว่ามันจะ มีที่อื่นที่เปิดขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะอยู่ใน ความเขาเรียกอะไรนะ Blesser I accept the light bring โอเค คือคุณจะต้องยอมรับว่าชีวิตนะคะนำความท้าทายมาให้ แล้วก็ยอมรับกับโอกาสนะคะ ยอมรับกับโอกาสบางที มันจะมีอะไรบางอย่างนะคะ โอกาสแล้วก็ความเอ็นเอียงที่จักรวาลส่งมอบให้คุณนะคะความสุข ที่มันมาจากภายในด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะ ดังนั้นประตูบางเรื่องกำลังเปิดให้คุณเกี่ยวกับโอกาสแล้วก็การเรียนรู้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ภายในนะคะ ความสุข คุณจะได้เข้าไปสู่การเรียนรู้อะไรบางอย่าง มันจะทำให้คุณรู้สึกแบบตื่นรู้ในช่วงเวลานี้ แล้วก็มันมีความสุขมาจากภายในของคุณ เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับคุณเช่นกันในช่วงเวลานี้นะคะ มีบางอย่างนะคะ เปิดรอสำหรับคุณโดยเฉพาะโอกาสนะคะ ภายในเลข 11 วันนะ ประมาณ 11 วัน แล้วก็ ช้าสุด 11 สัปดาห์ 11 สัปดาห์หรือวันที่ 11 นะคะ นี่มาดูใบนี้นะคะ creating operation ขึ้นมา อันนี้จะเกี่ยวข้องกับความร่วมมือ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างมากนะคะ จากการร่วมมือ นะคะ หรือว่าบทบาทร่วมกันนะคะ แสดงว่า บางคนอาจจะทำงานเป็นทีม หรือว่ามีหุ้นส่วน หรือว่าทำธุรกิจอะไรบางอย่าง หรือการร่วมกันกับคนอื่นในช่วงเวลานี้มันก่อเกิดนะคะ ความสำเร็จกับคุณเช่นกัน เดี๋ยวหมอโบขอดูบทสรุปนะคะ ของจักรวาล ที่กำลังสื่อถึงคุณณตอนนี้นะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกว่า มันย้อนแย้งอะไรบางอย่าง คุณจะรู้สึกแบบนี้ไหม มันมีบางอย่างที่แบบวุ่นวายเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณรู้สึกแบบนี้ แต่มันเป็นโอกาสอะไรบางอย่างที่มันมีมาในลักษณะของการแบบ ทำให้คุณเนี่ย มันเหมือน เป็นจังหวะของชีวิต หนึ่ง คุณมีการปรับตัวนะคะ คุณกำลังเข้าไปสู่การปรับตัว เข้าไปสู่การปรับตัว แล้วก็โอกาสมาจริงๆด้วย คุณกำลังจะได้รับโอกาส โอกาสมาในลักษณะของแบบ คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันวุ่นวาย มันจู้จี้จุกจิก แต่มันมีโอกาสอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น มันมาพร้อมกับช่วงเวลานี้ The Universe The World ขึ้นมา เลิศมากๆ มีโอกาสเกี่ยวกับต่างประเทศ การศึกษา การเริ่มต้นใหม่ ชัยชนะขึ้นมาด้วยนะคะ ภายในเลข 11 ข่าวดีที่รอคอยการขยับขยาย หรือข่าวทางไกล หรือเรื่องทางไกล กำลังเกิดขึ้น Six of Wands คือ กระดิ่งกระดิ่งไม่ได้ดังใจเลย Six of Wands คือดีมากเป็น The Victory Card นะคะ คือความสำเร็จ ดังนั้นนะคะ ภายใน 11 วัน 11 สัปดาห์ คุณจะเจอความสำเร็จเกี่ยวกับต่างประเทศการศึกษาการขยับขยาย แล้วก็โอกาสทำให้คุณนะ ไปถึงจุดๆนั้นได้ ดังนั้นถ้าคุณเจออุปสรรคที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ พยายามอย่าไปติดใจอะไรมาก แล้วก็อย่าไปทะเลาะกับใครนะคะ มีปัญหาโฟกัสที่การแก้ไขปัญหานะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้คนที่เลือกกองที่2ทุกคนจงโชคดีนะคะ กับโอกาสนี้ที่คุณได้รับ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณโอกาส ความสำเร็จ ชื่อเสียง โอกาสแห่งการขยับขยาย ฉันสำนึกรู้คุณกับทุกๆโอกาสและความสำเร็จที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ คลิปนี้ยาวมากๆเลยนะคะ เลิฟๆค่ะ